นงรัตน์ เอาครับตอนนี้ลิเกทะเลาะกันแล้วช่วยไปห้ามหน่อยนี่ครับไอ้นี่พูดไม่ได้เป็นใบครับแป๊ะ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 
เอา เฮ้ เอาเฮ้
เอา เฮ้ ระวังหญิงหนึ่งกับชายสองครับท่านผู้ชมที่เคารพ
องค์หญิงหนีไปก่อนพี่ไม่ต้องไปห่วงครับผม
ไอ้ดาวเด่นเข้ามา
เฮ้ยหยุด เฮ้ย โป๊ะ นี่ครับ เฮ้ยอ้าวโอ้
ไอ้ดาวเด่นดาวประจำเมืองให้นี่
เอาบาทตบซะ
มึงถอนหัวทำไม
โหเลือดเลย
ให้นี่มันเรื่องอะไร สุวรรณราชากูไม่เข้าใจ นี่มันเรื่อง อะไร กันแล้วนี่ หรือมึงคิดอวดใหญ่ มาใช้สิทธิ์เกรงใจกูสักนิด ไม่มี
ฝ่าบาทเป็นอะไร
ผมคงไม่องค์ท่าน
ขอบใจที่ยังมีความเคารพให้กูอยู่
ฝ่าพระโคมพระเจ้าฝ่าบาท
ไอ้ดาวเด่นดาวประจำเมือง
พระเจ้าค่ะ
มีดคนละเล่ม ไล่ฆ่าไล่ฟันกันมา มันเรื่องอะไรกันวะ
ขอเดชะพระองค์ท่าน ก้าวหม่อมท่านดาวประจำเมือง ลงไปที่อุทยานหลวงพระยังพระองค์ท่าน แต่สองตาของก้าวหม่อมท่าน เห็นภาพไม่ดีไม่งามนั่นก็คือไอ้ดาวเด่น มันแอบฟัดจูจีกับองค์หญิงเปวลี ก้าวหม่อมท่านเห็นว่ามันไม่ควร เลยเข้าไปตักเตือนมันดีๆในฐานะที่มันเป็นทหารท่านเดียวก้าวหม่อมท่านแต่ที่ไหนได้ ไอ้ดาวเด่นถือมีดไล่ฟันก้าวหม่อมท่านมาเบี้ยค่ะ
ขอได้ช้าฝ่าบาท
อะไร
คำให้การขอให้ ดาวประจำเมืองนั้นบิดพลิ้วตัวความเป็นจริงมาก
มึงอย่าตะกึกตะกักเลยเฮ้ย
ขอเดชะ เกล้ากระหม่อมยอมรับผิด เพราะเกล้ากระหม่อมแอบรักองค์หญิงเปวดี และได้แอบคุยกันณที่อุทยานหลวง แต่แล้วจู่ๆไอ้ดาวประจำเมือง นั้นผ่านมาเห็น
ใช่ป่ะ
เจอภาพที่บาดตาบาดใจตัวเองรับไม่ได้เพราะว่าตัวเองก็หลงรักองค์หญิงเปวดีเช่นเดียวกัน
หยุดด้วยกันทั้งสองคนนั่นแหละ
พะยะค่ะ
ไม่ต้องเถียงกันอีกต่อไปแล้ว ผิดด้วยกันทั้งสองคน เราจะบอกให้นะ ไม่ว่าจะเป็นดาวเด่นหรือดาวประ จำเมืองก็ไม่มีสิทธิ์ในตัวของน้องหญิงเปลวลีของเราทั้งนั้น
เจ้าพี่เพคะ ที่เจ้าพี่พูดมามันหมายความว่ายังไงเหรอเพคะ
หมายความว่ายังไง เจ้าฟังคำพี่ให้ดี เจ้าไม่สมควรจะไปเกือกกลัวกับพวกมัน และที่สำคัญวันนี้ พี่จะพาตัวเจ้า เดินทางไปยังแผ่นดินม่านมันเล เพื่อเป็นเครื่องราชบรรณาการให้กับสหายของพี่บอกลากับพวกมันซะ
เจ้าพี่
พระองค์ท่าน
มึงติดตามกูไปด้วย
ไปรักษาแผลก่อน
เปลวลี น้องเป็นสมบัติของบ้านมันเดเร ไม่ใช่สมบัติของทั้งสองคนนี้เข้าใจไหม
พี่ขอให้น้องแปลวรีน้องจงเลิกมี ความรัก ให้เจ้าจงเป็น เสาหลัก แล้วอย่า คิดรักนอกเรื่อง
น้องจงไปทำหน้าที่ เพื่อใช้ใน แผ่นดิน อย่าให้ศักดิ์ศรี สูญสิ้น อย่าให้แผ่นดิน สะเดือน น้องจงไปลบ รอยแค้น อย่าให้ เขาแขวนความเคือง ขอให้โชคดีนะเปลวลี
ต้องสิ้น ความ ลังเล
หญิงเปลวลี
เสียแล้วนะเปลวลี จะขอ ไปสร้างความดี ไว้ให้ เป็นที่ กระเดื่อง น้องต้องคิดหนัก ไม่กล้า คิดทักยอมทำถึง ถูกเขาฆ่า เพื่อยัง ก็ จะไม่ทำยังเยือง ต้องยอมเป็นเมียเสียน้ำตา ก็เพื่อรักษา บ้านเมือง
องค์หญิงเพื่อ
องค์หญิงเปลวลี
ใช่แล้วดาวเด่น เราคงได้เจอกันใหม่
สลืมซื้อสลดหมดอะไรนั่งน้ำตา ไหล ตัวเรา ใจเต้นระรัว โถตัวกูเราใจเต้นระรัวโถตัวกูเรา บอกกับตัวเรา ลืมเรื่อง ยืนขนลุก เหมือนกูถูกเขาหลอกลาแล้วแม่ดอกดาวเรือง เพราะมึงคนเดียวไอ้ดาวเด่น มึงเป็นมารหัวใจของกู
นี่ครับสรุปแล้วอดทั้งคู่ครับ
วันนี้นั่นหรือ คือ รัก ทำไม ช้ำหนักจริงหนอ หรือบุญของพี่ยังมีไม่พอ อุตส่าห์เฝ้ารองเนื้อเลือง ความรักสุขร้นต้องทนปวดร้าวรักผมสูญเปล่า สิ้นเปลือง
จบ